ชึบเห็นไหมครับ
สิวจะลดลง
มันยุบเลยนะครับ
แก้ปัญหาเรื่องผิวหน้าปลวก
แก้ปัญหาสิวทั้งตัว
นี่คือโซนิญ่านะครับ
นี่ก็คือตัวโซนิญ่านั่นเอง
โซนิญ่า
โซนิญ่า
โซนิญ่านะครับ
เขาเอ่นว่าโซนิยา โอ้พิษทางนะอีลา
เรื่องสิวเป็นเรื่องที่สามารถรักษาได้
อาหารเสริมที่ช่วยควบคุมสิว
เราตื่นเช้ามาเรากินนะครับ หน้าเราก็จะไม่โทรม
นำเข้าจากญี่ปุ่น100%อัดเม็ดเต็มคุณภาพ
เซลล์ผิวเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น
มีวิตามินอ e ด้วยช่วยทำให้ผิวแข็งแรงนะจ๊ะ
กินดีจริงด้วยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ
เขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ
ปรับปรุงจากภายในเลยมันอาจจะทำได้ดีกว่านะคะ ก็โอเคฝากไว้นะจ๊ะ โซนิญ่าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ
ไปแล้วครับ